สวัสดีจ้า ย่าดาวนอร์เวย์จ้ะ เดินมาดูบรรยากาศในเมืองทรุมเซอ นอร์เวย์ทางเหนือจ้ะ วันนี้วันที่ 15 พฤษภา 63 จ้ะ คศพศคศบรรยากาศมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ในวานแดดดีตามถนนหนทางก็ยิ่พอเห็นทางมั่ง แต่ว่านี่เมื่อคืนนี่มาเอานักอีกแกจ้ะ สงสารแต่ไอ้คนเปลี่ยนล้อรถแล้วจ้ะ พากันเปลี่ยนล้อรถแล้วเปลี่ยนกลับไปกลับมา ดีวันหนึ่ง 3 วันหิมะตกหนักคือเก่า ปกตินี่ก็เป็นหน้าร้อน หน้าร้อนนะเมืองทรุมเซอหายไปแล้วจ้ะ มีแต่หิมะ เวลาจะเก็บเห็ดก็หมดน้อยลงไปเรื่อยๆ หน้าร้อนของฉันอยู่ไหนยังก็ว่าแหละ มีแต่หิมะอย่างเดียวเลย มีเมืองอื่นที่เป็นคือเมืองย่าดาวอยู่ไหมน้อพี่น้องเอ้ยหน้าร้อนก็ไปเป็นหน้าร้อน อีก2 วันก็ถึงวันแรงงานของนอร์เวย์แหละ วันแรงงานนั่นวันอะไร วันชาตินอร์เวย์ไม่ใช่วันแรงงานดึงจ้ะเป็นแต่หิมะต้นไม้ก็เป็นต้นไม้หิมะ หิมะตกหนักที่นอร์เวย์ทางเหนือ วิวนี่สวยงามพี่น้องเอ้ยสวยดีจ้ะแต่ก็แฝงด้วยความหนาวเหน็บมาเด้อจ้ามาชมบรรยากาศละกัน ไปไงมาไหนก็ไม่ได้ไม่ว่านี่ออกไปหาหมอเล่าให้ฟังไม่ว่านี่ออกไปหาหมอเลาะทางรถนี่ก็ละลายจนหมดแหละก็เห็นดอกไม้สีเหลืองๆเริ่มขึ้นเลาะทางรถจ้ะแต่ตามทางที่เขาวิ่งก็เดินออกกำลังกายนั่นยังมีแต่หิมะอยู่เลยย่าดาวไปฟังผลเลือดเมื่อวานนี่หนักใหญ่เลยหมู่กันก็รู้จักกันก็ที่ว่าเป็นหมอนวดย่าดาวขึ้นมาเขาประจำเมื่อวานก็ไปทำงานของมหาลัยทำสวนดอกไม้ได้วันเดียว วันนี้หยุดอีกก็เลยไม่ได้เงินดอกนวดก็ไม่ค่อยได้มีงานนวดช่วงนี้โควิดระบาดคนก็ไม่ค่อยนวดการหนักการหนักทรุมเซอร์นอร์เวย์ทางเหนือ บ้านย่าดาวเองจ้า แต่ก็สวยสวยพี่น้อง ดูบนหลังคาน่ะหลังคาโรงรถก่อน ที่มองไปนั่นกับทะเลจ้ะ ขึ้นไปนู่นก็เขาเห็นไหมมีใครไม่ได้เห็นแหละเลยแต่ว่านี่รู้สึกเห็นลางๆอยู่ สังเกตดูป้อยป้อยป้อยตามบ้านหลังแดงนี่จ้ะ หิมะแล้วก็เม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดน้อย หิมะตกหนักที่นอร์เวย์ จากเมืองอื่นก็ตกมาจากประเทศไหนตกก็ยัง นอร์เวย์ทางเหนือเดือเมืองทุ่งเสือถึงเนี่ยต้นไม้เห็นไหมจ้ะ ต้นไม้ก็ยากอยากออก ก็ขณะเห็นต้นตุ่มๆน่ะต้นไม้ มันดูทางนี้นะจ๊ะต้นไม้ก็ นะจ๊ะ ต้นไม้ก็เป็นตุ่มๆนะถือว่าก็อยากออกถึงเวลาออกแล้วไง ก็อยากฟื้นอยากตื่น อยากออกใบออกอะไรล่ะเป็นตุ่มๆอ่ะ ปกติมันจะตุ่มใหญ่มันจะออกแล้วจ้ะ แต่นี่ก็เต็มที่ซะ ก็อยากขึ้นก็ขึ้นไม่ไหวก็อยู่อย่างนี้ดิ นี่ล่ะจ้ะ เมืองหนาว ดูการเปลี่ยนแปลง หิมะทรอมเซอนอร์เวย์ ก็ความสวยงามนี่สวยๆพี่น้องแต่ว่ามันก็แฝงด้วยอันตรายจากรับรถกระลื่น เพราะคนก็คิดว่าหิมะจะหมดมันก็เหมือนฤดู เริ่มร้อนเริ่มใบไม้ผลิแล้วเนาะจ้ะ ก็จะเปลี่ยนล้อรถกัน เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ต้องเปลี่ยนกลับอีก นี่จ้ะความลำบาก เดินตกใหม่ๆกันนี่ก็ถ้ามีหิมะตั้งใต้ก่อนก็ คนไม่รู้ก็เดินไปมาก็ลื่นจ้ะลื่นล้มแขนหักขาหักทุ่มเทไป คนไหนไม่หักขาหักก็ดีไปบางคนก็แก่เซ คนเบิ่งลื่นปืดก็ทรงตัวไม่ได้ก็ล้มเพราะว่าเปียกรองเท้ากับ พากันใส่รองเท้าหน้าร้อนแต่ว่ามันก็ยังพอดีกว่าไอ้ ล้อรถเนาะ ล้อรถนี่พากันไม่รู้ไงจ้ะ ว่าหมดแล้วก็พากันเปลี่ยนมันก็ บางทีก็ตอนเช้าตื่นมาก็เห็นหิมะเต็มแล้วก็ไม่มีเวลาเปลี่ยนถึงเวลาไปรีบไปเร่งขับรถไปทำงาน ลื่นหน้าลื่นหลัง ไอ้ยางรองเท้านี่เองก็ตื่นมาว่ามีหิมะเองก็เอาคู่ที่ว่า ไปใส่เดินไอ้ winter มาใส่ได้แต่ล้อรถนี่ไม่ใช่เปลี่ยนได้ง่ายนะจ๊ะ เข้าใจกันอยู่สงสารกันแท้ๆนี่แหละชีวิตต่างแดนชีวิตนี่มัน เมืองนอกจ้ะเอ้ยแกเอ้ย ใครได้อยู่ไอ้ประเทศที่ร้อนหน่อยก็คล้ายบ้านเรามันก็ดีไป แต่ทุกปีมันก็ไม่ได้นักอย่างงี้ถึงจะตกได้แป๊บเดียวมันก็ละลายเรานี่ก็ดูว่าเต็มบ้านเต็ม น้ำยา โอเคจ้าคลิปนี้ก็มาให้ดูแค่นี้นะจ้ามาอัปเดตอันกันเฉยๆจ้า ดูแลสุขภาพกันด้วยจ้าสวัสดีจ้า